สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CHEER GRAPH นะครับ ก็หายไปหลายวันเนื่องจากโปรแกรมนะครับที่ edit วิดีโอเนี่ยของ แอดเองเนี่ย มีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้เป็น คลิปออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรวบนะครับ รวบมาให้นะครับ ทีเดียวเลยว่า มีอะไรบ้างสำคัญสำคัญนะครับ ก็ ในวันนี้นะครับ ในเรื่องของประกาศตัวเลขเนี่ยยังคงไม่มีอะไรที่ น่าจะกังวลหรือส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการ ผันผวนนะครับอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็ในคืนนี้ยังยังไม่มีแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะ หลังจาก เที่ยงคืนเนี่ยในเวลาตีหนึ่งตามเวลาบ้านเราเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับก็คือ รายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับจะมีรายงานในตีหนึ่งคืนนี้ก็ ให้ระมัดระวังนะครับในส่วนของ เวลาตีหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ในวันพฤหัสเนี่ย จะมีเรื่องของ ซี พี ไอ เข้ามานะครับก็คือดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานนะครับจะมีเป็นปีต่อปีนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เดือนต่อเดือนนะครับอันเนี้ย ให้เราดูนะครับทั้งเดือนต่อเดือนและปีต่อปีว่า มีความสำคัญมากแค่ไหนนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับซึ่ง อันนี้เป็นวีคที่วีคที่สองเนาะ ก็ อาจจะไม่ได้ส่งผลมากมายกับตัวเลขตรงนี้นะครับจะว่า ตัวเลขที่จะส่งผลเนี่ยก็คือเรื่องของเนี่ยครับ ซี พี ไอ ตรงนี้นะครับดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับทีนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นส่วนของพรุ่งนี้นะครับยังไม่ต้องกังวลส่วนส่วนวันนี้ก็จะมีแค่ เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีคำกล่าวของบากินนะครับซึ่งเป็นสมาชิกคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ผ่านมากันบ้างว่ามี อะไรสำคัญบ้างนะครับก็ หลักๆหลายๆคนคงรู้แล้วนะครับว่าเรื่องของ นโยบายทางการค้าเนี่ยของภาษีเนี่ย ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยส่งผล กระทบนะครับอย่างรุนแรงนะครับต่อสงครามเศรษฐกิจนะครับ ทำให้เกิดสงครามเศรษฐกิจนะครับก็ จะผมจะไล่เรียงจาก ข้อมูลที่ มีอยู่ ไปทีทีละบทความนะครับก็ข้อมูลเนี่ยมาจาก เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับก็คือ อ่า หุ้นนะครับมีการปรับตัวนะครับสูงขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ มีการปรับตัวลงมาอ่า ในขณะเดียวกันนะครับเขาบอกว่า อ่า การ rebound ของ ทองคำเนี่ยได้รับปัจจัยสนับสนุนทางเทคนิคนะครับจาก ทางภูมิรัฐศาสตร์อีกด้านหนึ่งปัจจัยสุดท้ายคือสงครามตอบโต้ระหว่างจีนและสหรัฐเนี่ย ที่ลุกลามเกินการควบคุมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐน่ะขู่ว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้านะครับสินค้าจากจีนเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็คือ ไม่มีการลดหย่อนผ่อนปรนแล้วนะครับก็คือจะ เก็บภาษีนำเข้านะครับจากจีนนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อวันจันทร์เนี่ยนักลงทุนเนี่ยต่างมองว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับห้าครั้งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าครั้งเลยนะครับซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวหรือไม่มีนะครับ หรือไม่มีการปรับลดเลยเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขากล่าวว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่ารอบเนี้ย นักลงทุนเนี่ยมองว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยห้าครั้งนะครับขณะเดียวกันนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสกอตนะครับเบสเซนต์ กล่าวว่าขณะนี้มีประกาศ มีประเทศต่างๆเนี่ยกว่า เจ็ดสิบ ประเทศที่ขอเข้าร่วมการเจรจากับสหรัฐนะครับโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเข้าร่วมการเจรจาการค้าครั้งนี้ด้วยตัวของเขาเองเลยขณะเดียวกันภาษีศุลกากรเนี่ย จะไม่ถูกระงับนะครับและจะยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปในขณะที่การเจรจาเนี่ยยังดำเนินการอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ครับจะมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ มีข่าวบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีการ ลดหย่อนนะครับหรือว่าเลื่อนนโยบายเนี่ยเก้าสิบวันนะครับซึ่งข่าวเนี้ยข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี เนี่ยเขาบอกว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวปลอมนะก็คือ fake news นั่นเองครับทรัมป์เนี่ยยังยืนยันว่าไม่มีการผ่อนปลนใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะ ต่อมาอีกบทความหนึ่งนะครับอ่าบทความหนึ่งเนี่ย ก็คืออ่า ประกาศเนี่ยจากทำเนียบขาวเนี่ยว่าสหรัฐเนี่ยจะคงภาษีนะครับนำเข้าจากจีนเนี่ยที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทำให้ดัชนีเนี่ย อ่าพุ่งสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงจากช่วงก่อนหน้านะครับก่อนที่จะร่วงลงมาเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับราคาทองคำเนี่ยร่วงลงไปเนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็คือพออัตราผลตอบแทนพันธบัตรพุ่งสูงขึ้นนักลงทุนก็แห่แห่ไปลงทุนนะครับก็ขายทองไปลงทุนนะครับมองว่า อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยให้ผลตอบแทนที่มากกว่านั่นเองนะครับอ่า ในขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่นะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ได้รายงานข่าวต่างๆมากมายนะครับโดย Mary Daly เนี่ยประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกเนี่ยกล่าวว่าบรรดา ซี อี โอ เนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจนะครับแต่ก็มอง ในแง่ดีเกี่ยวกับการเติบโตนะครับ เธอกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากภาษีศุลกากรนะครับก่อนหน้านี้ออสตันกูบี้เนี่ยประธานเฟดสาขาชิคาโกเนี่ยกล่าวว่าอัตราภาษีศุลกากรสูงกว่าที่คาดเอาไว้มากนะครับและ ยังกล่าวเสริมอีกว่ายังมีความวิตกกังวลนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ในคืนนี้นั่นเองตีหนึ่งที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับนักลงทุนเขาก็จับตามองเรื่องของรายงานของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ฉะนั้น นะครับในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ สงครามการค้าเรื่องภาษีเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่าดอลลาร์เนี่ยก็ มีส่วนสำคัญเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยยังคงเป็นเรื่องของภาษีนะครับ เรื่องของภาษีที่ยังคงดูงงๆอยู่นะครับแต่ว่าเช้าเนี้ยทองคำมีการ rebound ขึ้นมาจากเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเราไปดู ราคาทองคำในตอนนี้แล้วก็วางแผนยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูราคาทองคำใน วันนี้กันนะครับเราจะวางแผนยังไงจริงๆแล้วอ่ะผม อ่า ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแล้วก็เนื่องจากนั้นแหละครับโปรแกรมที่เรา edit วิดีโอเนี่ยมันเกิด ขัดข้องนะครับก็เลย ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เอามาโพสต์นะครับอ่าทีนี้อ่าที่เราวางไว้เมื่อวานเนี่ยก็คือราคาทองคำเนี่ยผมวางเป็นโซนด้านบนแล้วก็ โซนด้านล่างนะครับที่สำคัญเนี่ยแล้วก็มีโซนตรงกลางเนาะราคาก็วิ่งวิ่งวนอยู่ในโซนที่ที่เราวางไว้เนี่ย นะครับในตอนนี้ เรื่องโซนนะเรื่องโซนเดี๋ยวผมจะ ขยับอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ขยับมากนะครับก็คือ เป้าหมายหลักๆเนี่ยทางด้านบนของ อ่า ของราคาทองคำเนี่ยผมมองว่า เป้าหมายที่เขาจะขึ้นไปอ่ะที่แรกเนี่ยคือราคาประมาณสัก สามพันสามร้อยสามสิบ ก็คือ สามพันสามสิบ นะครับประมาณนี้นะเป้าหมายที่แรกในในขาขึ้นนะครับถ้าเขาจะขึ้นไปเนี่ยส่วนนะครับ อ่า ขาลงเนี่ยยังคงลงมาไม่ถึงที่ราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ หกสิบห้า เนี่ยโดยประมาณนั่นเองก็คือลงมาไม่ถึงนะเมื่อวานนี้เรามองว่าราคาจะลงมาถึงตรงนี้นะครับแต่ก็ลงมาไม่ถึงอีกนิดเดียวนะครับประมาณสัก สองพันเก้าร้อย อ่ะเจ็ดสิบ นั่นเอง ทีนี้มันยังมีโซนล่างรออยู่นะครับก็คือโซนสำคัญเนี่ยในในโซนรับราคาเนี่ยก็คือราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเองตรงนี้ให้ให้ระวังอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่าราคาทองคำเนี่ยจะ ไปในทิศทางใดนะครับสำหรับขาขึ้นเนี่ยก็อาจจะลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ อืม โอเค ราคานะครับ ถ้าสมมุติว่าจะขึ้นไปเนี่ย ในการขึ้นครั้งนี้อาจจะมีความ อ่า รุนแรงพอสมควรนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะรอปัจจัยนะครับ รอปัจจัย รอปัจจัยที่จะส่งผลก็คือน่าจะประมาณในช่วงตีหนึ่งเนี่ย อ่า อาจจะตอบได้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะไปในทิศทางใดนะครับ โอเค อ่ะ ส่วนนะครับ ขาลงนะครับ ขาลง อ่ะ โอเค ขา sell อ่า ขา sell จริงๆแล้ว sell ได้เลยนะครับ ก็แถวแถว อ่า แถวๆสักราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ละ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะลุ้นเนี่ยก็คือราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราวางไว้ในโซนล่างนี้ ส่วนขา buy นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้รอในช่วงแถวๆเนี้ยครับ อ่า ราคา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วค่อย buy ขึ้นไป หรือนะครับ รอให้ย่อมาที่แรกเนี่ยคือราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองครับผม อ่า ลงมาแถวเนี้ยก็ลอง buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่อืม ด้านล่างเลยก็คือราคา สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เอส แอล เนี่ยจะไกลหน่อยนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากราคาทองคำเนี่ยมีความผันผวนอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็เลย เอส แอล เนี่ย เรื่องของ เอส แอล เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องตั้งไกลหน่อย เพราะว่าโซนแต่ละโซนเนี่ยค่อนข้างไกลกันพอสมควร ส่วนขา sell นะครับ จริงๆก็ sell ได้เลย แต่ว่าในโซนของ อ่า เอส แอล เนี่ยด้านบนเนี่ยก็คือราคา สามพันยี่สิบ นะฮะนั่นเองอ่ะ ราคา สามพันยี่สิบ เนี่ยจะได้เปรียบ จะได้เปรียบกว่าขา buy นะครับ ก็คือ sell ลงมาเนี่ย เอส แอล เนี่ยอยู่สั้นมากก็คือประมาณ พัน จุดนั่นเอง แต่ว่าการในการทำกำไรเนี่ยเราสามารถมาลง ทำกำไรลงที่ที่แรกเนี่ยผมให้แถวๆเนี่ยเลย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ทำกำไรได้ค่อนข้างไกลนะครับสำหรับขา sell นะครับ ทีนี้เราจะมาดูเทรนด์นะครับว่า <coughs> เทรนด์ในช่วงของ ราคาทองคำตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตไปดู เอช สี่ นะครับ โอเค เอช สี่ เนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามีการ ทำ ลด ไฮ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ไฮ นี้นะครับ ไฮ นี้ ไฮ นี้ก็ลดลงมา แต่ว่า พอลงมาตรงเนี้ย <coughs> อ่ะลงมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย low ที่เขาทำอะครับมีการยกขึ้นไปใหม่นั่นคือ low ตรงนี้ต่ำสุดใช่ไหมครับแล้วก็ยก low ตรงนี้ขึ้นไปใหม่ฉะนั้น ให้ระมัดระวังนะครับการการฟื้นตัวนิดนึงนะครับอ่ะถ้าเราดูใน time frame เอช หนึ่ง เราจะเห็นชัดเจนเลย ก็คือ ตื้อลงมาแบบนี้แล้วก็ low เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีการยกเป็น sideway อยู่ตรงนี้ในกรอบสั้นๆระหว่าง สามพันสามสิบเอ็ด นะครับถึงนะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ กรอบเนี้ยกรอบ sideway เลยอ่า อืม อ่ะพอเราย่อลงมาอีกใน time frame เอ็ม สามสิบ เราก็จะเห็นเหมือนกันชัดเจนเหมือนกันเลย ก็ลด high ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ low ลดมาแล้วก็มีการทำยก low ขึ้นไปนิดนึงนะครับจาก low เดิมที่เขาทำมาต่ำสุดเนี่ยก็มีการยกขึ้นไปที่แถวๆราคา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็ตอนนี้ทองคำเนี่ยมีการ rebound rebound ขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านเดิมนะครับซึ่งแนวต้านเดิมเมื่อคืนเนี้ยเอ้ยเมื่อวานเนี้ยอะตรงเนี้ยครับก็คือราคาประมาณ สามพัน อ่า สามพันสิบเจ็ด สามพันสิบแปด เนี่ยเป็นแนวต้านของ เอช สี่ นั่นเองก็ ราคาทองคำเนี่ยยังคงไม่สามารถผ่านไปได้เขาก็กลับลงมาที่เดิมนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ยก็ยังวนพยายามจะขึ้นไปอยู่อ่าแต่ก็อาจจะกลับลงมาวนๆเวียนๆเนี่ย อ่าจนถึงช่วงเวลานะครับ ตีหนึ่งนะครับถึงจะเห็นชัดเจนนะครับว่าทิศทางทิศทางทองเนี่ยจะไปทางไหน โอเคครับแล้วเดี๋ยวกลับมา พบกันใหม่นะครับกับ CHEER GRAPH สนับสนุนโดย Goose Market นะครับ โชคดีนะครับมีกำไรทุกท่านบริหารพอร์ตให้ดีนะครับในช่วงนี้ราคาทองคำวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับออก lot size ให้เหมาะสมกับทุนนะครับด้วยความเป็นห่วงนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ